ทำไรเนี่ย
มีแมวด้วยดู
ทำไรเนี่ย
มีแมวน้อยด้วย
ทำอะไรเนี่ยเขาเรียกสนามอะไรนะสนามราชมังคลา
สนามกีฬา
กินอ่ะ แล้วเขาให้บอกใส่มะม่วงด้วยโอ้โหโคตรดีเลยเนาะ นี่ไง ตลาดนัดกกตกกตกกท
กกต
ตลาดอะไรนะกกท ชื่อเต็มๆคืออะไรเฮีย
การกีฬาแห่งประเทศไทย แห่งไทยกัว
การกีฬาแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ mint10coins นะคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนเฮีย
ตลาดกกท
กกทนี่ถนนไหนถนนรามคำแหง
รามคำแหง65
มันอยู่กันตรงซอยรามคำแหง65
ใช่
ฝั่งเนี้ยกกทเขาเรียกอะไรการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็คือสนามราชมังคลาเหรอใช่ไหมไม่ใช่
ก็ ใช่อยู่ตรงนู้นข้างหลังนู่น
อ๋อนู่นสนามราชมังคลาโอเค
โอเค
เขาเปิดทุกวันอะไรเนี่ยตลาดตรงเนี้ย
เปิดทุกวันเลยยกเว้นวันพุธ
โอเค เรามาหาของอร่อยๆกินกัน
ของกินแบบโหเพียบเพียบแต่เปิดเสร็จหรือยังไม่รู้เนี่ย
เฮียบอกว่าที่นี่มีปูเสือด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่
นั่งปูเสือโอเค
เช่าเสื่อมานั่งตรงนู้น
เราอามินอยากนั่งปิกนิกนะคะ ป่ะ
เขายังตั้ง
อยากได้เสื้อผ้าใหม่
เอาดูเสื้อผ้าก่อน
พึ่งเดี๋ยวพึ่ง
เอาดูเสื้อผ้าก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยดูของกินนะ
อยากได้ทุกตัว ซื้อทุกชุดได้ไหมคะ
นี่ซื้อชุดออกกำลังกาย กางเกงสวยนะซื้อกางเกงขาสั้นนะซื้อตัวเนี้ย
นี่เสื้อผู้ชาย เสื้อผู้ชาย
ที่เธอชอบใส่นอน ที่เธอขโมยจะไปใส่นอน
อย่าพูดแบบนี้
สุ่ม20
เดี๋ยวไปดูที่นั่งก่อนดิเฮีย มีที่นั่งเยอะเลยนะ
เยอะ
เยอะปะ
ไม่มากก็มีอยู่แต่ก็ไม่เยอะมาก
อ๋อ มีระดับหนึ่ง
เดี๋ยวมันมีเพิ่มตรงนั้นด้วย
อ๋อไปหาอะไรกินก่อน
ไปดู กินอะไรดี
อยากกินซูชิค่ะ ตรงไหนอะ แล้วแถวเนี้ยเขามีข้าวแบบว่าห่อหมกไหม
น่าจะมีนะทั้งหมดแหละ
แต่ร้านเยอะเลยที่ยังไม่เปิด มีหอยนางรมด้วยเห็นแล้ว
ไหน
อยู่ตรงนู้น ไปดูหอยนางรม
นะ
แค่อยากกินปะ
อยาก
ไปดู
อยาก
เนี่ย
เดี๋ยวเขากลับมาก็ได้เพราะเดี๋ยวมานั่งตรงนี้
ดูแถวนี้ดีกว่ามันมีของกินเยอะหม่าล่าก็มี
ไหนมาล่า
นี่ฝั่งนี้หม่าล่าไม่เห็นหรอใช่ปะ
ตั้งไม่เสร็จ
ส้มตำตั้งเสร็จแล้วอะเร็วมาก
ไก่แดง
โอ้น่ากินอะ
ไงของอยากกินหรือเปล่า
เอา
เอาแบบไหนเนี่ย
ห่อหมกอะไรดีอะเฮีย เอาห่อหมกกุ้ง
หมกกุ้งครับราดข้าวหรือเป็นห่อ
ราดข้าวค่ะ
ใส่ไข่ไหม
ค่ะใส่ไข่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ไป
อะไรอีก
ซาชิมิดองแบบว่า
ยังไม่เสร็จ
ปลาแซลมอนไง นี่ร้านทาโกยากิเขายังเลี้ยงไม่เสร็จ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ เอาปะ
อยากกินข้าวปลา
อยากกินข้าวปลาเหรอ
จับน้ำข้น เปลี่ยนฟิล์มก่อนบ้างเพราะว่ามันต้องลอยสะพานหัวร้านจะเยอะอะร้านมัน
เออ โอเค ไปค่ะไปดูต่อฝนมาแล้ววันนี้จะได้นั่งปิกนิกไหมอ่ะ
อาจจะไม่ได้นั่ง
ดูที่ปิกนิกหน่อยให้ดูที่ปิกนิก แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ปิกนิกไหมนะคะเพราะว่า
จะได้ปิกนิกหรือปิกนก
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่างมาทำคลิป แต่ว่าฝนไม่ตกเลยแต่พอวันที่มาปุ๊บมีแนวโน้มว่า
ปลาครึ้ม
มันจะเล่นเราแล้ว มันจะเล่นเราแล้วนะคะ ไปหาอะไรเพิ่มเอายำอ่ะเฮีย
ไปดิ
อยากกินยำอ่ะผมยาวหอยนางรมเอาหอยนางรมไหมเนี่ย หรือว่าแบบไหน
ร้านหอยนางรมเยอะแยะ มีแห้งต้มยำ
ก็เอาหมี่คลุกนั่นแหละจ้า เอาเส้นเล็กหรือเส้นหมี่ ไม่ใช่เล็กก็เส้นหมี่อ่ะกินเป็นอยู่2 เส้น
ต้องต้มยำไหม
อ่ะลองดูต้มยำก็ได้
เส้นหมี่
ต้มยำเส้นหมี่ หมี่แห้งต้มยำเป็นไงโบราณมุมนั้นให้ภาพบอก
โอเค
35 บาท
เล็กต้มยำนะครับ
เล็กนี่ต้มยำนะคะพี่
ต้มยำ
ต้มยำค่ะ ค่ะถือเอง
เท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ
25 ถูกครับ
เขาทำน่ากินนะ
อืม ปลาแห้งครับ โหน่ากินอ่ะ
มียากิโซบะแห้งด้วย
ใช่เห็นมีเส้นยากิโซบะอยู่เขียนอยู่
อ๋อ โอ้นั่นไงเขากำลังลวกอยู่เส้นยากิโซบะข้างหลังอะเห็นนะ อ่า
ไปกินอะไรอีก กินน้ำส้มซื้อร้านนี้น้ำส้มร้านนี้อร่อย
กินสองคำอิ่ม อ๋อที่เมื่อกี้ซื้อใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กินอะไรอ่ะ
ไม่แน่นะกินสองคำอิ่มใช่
ไก่ทอดด้วย
เดี๋ยวลุยสวนน่ากินว่ะ
เราเปล่า นี่ไงหอยนางรม
แต่น่ากิน น่ากินไหม นี่ไงหอยนางรม
นี่ไงเอาร้านนี้แหละ
เห็นปะ
เอายำหอยนางรมหอยไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ครับ น่ะ
โอ้ยข้าวแกง
โอ้
น่ากินว่ะ สั่งห่อหมกไปแล้วเลย
ทำอย่างน่ากินน่ะ
ข้าวแกงเขาน่ากินนะ นี่เมื่อกี้ซื้อ
ห่อหมกนี่ซื้อร้านนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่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  ไก่เขาย่างน่ากินมาก โอ้น่ากินจัง
โอ้ยโดนัท
น่ากินจัง นี่ไง
เอายำหอยนางรมครับ โอ้
ถูกด้วยนะ60 บาทเอง
โอ้ มีปูเพียบ เดียวหรือสอง เอาสองไปเลยครับ แบบ
แบบ
กินกับไอ้นั่นไงน้ำพริก
อันนี้แบบกินเปล่าๆที่กินคู่กับน้ำพริก แล้วก็อะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่อันนี้เราสั่งเป็นยำไปเลย
ผมจัดสองไปเลย รุ่นใหญ่มันใจมันสอง
กินแค่นี้คืออิ่มแล้วเชื่อหนูป่ะ
เชื่อ
เพราะหอยนางรมฟูอยู่ในท้อง
ไม่ตกหรอกฝนน่ะ
จะได้ไปดูเสื้อผ้าใหม่ๆอาศัยแล้วแบบว่าเหมือนเด็กอายุ17อย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ตกอะไรแดดแรงแต่ฝนตกจ้า
สวยแล้ว
ใครบอกไม่ตก เสร็จเลยเด็กปิกนิก
สวยแล้ว จะตากฝนปิกนิก
อะไรครับ
ใส่ปลาร้าไหมไม่เอาค่ะ
เอาปลาร้ามันไม่เอาครับ เอาเผ็ดกลางๆครับ
เผ็ดไหม อันเนี้ยเสื้อเขียวน่ะกินไม่กินปลาร้ามิ้นกินอยู่นะถ้ามิ้น
กินได้
กิน
เจ้าปะล่ะ กลัวจูดทันทีเดี๋ยวเกิดทำงานไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค โอเค เท่าไหร่คะพี่100 เดียว
ร้อยเดียว
แล้วโฟมไหมเอารู้จะกินกับอะไร
อ๋อ โฟมไม่เอา
เอาค่ะเอา
ครับ
หนูก็งงแล้วจะกินกับอะไร
ฟังเป็นรับปูไหม รับปู
หนูได้ยินว่ารับโฟมไหม
รอดแล้วเธอมันตกแค่แบบ
เป็นพิธี
ตกแล้วลมพัดไป
ตกพอเป็นพิธีนะคะ
อันนี้ร้านชื่ออะไรเนี่ย ตลาดกทมแต่ไม่มีชื่อร้านนะนี่ไงส้มตำอุดร
เออร้านส้มตำโดดเพราะร้านเดียวกันใช่ไหม
หน้าร้านเดียวกัน ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีช่วยโฟมด้วย
ข้าวยำไก่แซ่บโอ้ ของโปรดหนูเลยเมื่อกี้ข้าวยำไก่แซ่บอะ ไม่เอาอะไรละเพราะว่า คิดว่าน่าจะกินแค่ได้แค่นี้ร่างกาย
เหรอ
แต่ก็
เดี๋ยวเราจะไปเอาเสื่อกันเลย
เอาดิเอาเสือกันเลยเพื่อหาที่ปิกนิกป่า
ไป พี่ครับมีเช่าเสื่อป่ะครับ นี่ไง
นี่ไงเสืออยู่ข้างในเนี่ย
รู้กันว่าต้องมี
มีเช่าเสือนะคะ
มาจำไป100ก่อนแล้วเดี๋ยว
จำ100ครับค่าเช่า20
ครับ
มัดจำ100ค่าเช่า 20
เอามีแบงค์ 20ป่ะเขาไม่มีแบงค์20อ่ะ ขอหน่อย
ครับ
ป่ะเรียบร้อย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาคืนเขา
ได้เสื่อละ ฝนเริ่มปล่อยอีกแล้วรอบสอง
บอกแล้วจะได้นั่งไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันต้องลุ้นนั่งตรง
ตรงนู้นไหม
นู้นมีต้นไม้เปล่าเอาตรงต้นใกล้ๆต้นไม้มีร่มด้วยเว้ยเธอฝนไม่โดนแน่นอน
ฝั่งนู้น โอ้ป่ะทำไรเนี่ย
มีแมวด้วยดู
ทำไรเนี่ย
แมวน้อยด้วย
ทำอะไรเนี่ยนาที
เขาเรียกว่าพักผ่อน
นี่นะคะบรรยากาศตรงที่ตลาดกกท.เรามาหาตรงมุมในอะไรนะเขาเรียกสนามอะไรนะสนามราชมังคลา
สนามกีฬา
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีบะหมี่ ไม่ใช่มีบะหมี่มี ห่อหมกมียำ
ยำหอยนางรมโคตรน่ากินอ่ะ แล้วเขาให้บอกใส่มะม่วงด้วยโอ้โหโคตรดีเลยเนาะ
ให้มันของมันลงไปก่อนโอ้โห นี่ขนาดบอกว่าเผ็ดกลาง
เหรอดูท่าทางแล้ว
มันแดงอย่างเงี้ยแต่มันเป็นพริกเผาไงเธอ
อ๋อพริกเผาไม่น่าจะเผ็ดมากหรอกแต่ก็ไม่แน่นะเจ๊ะ ว้าว
แบบมีซิปล็อกด้วยนะ
กินของหนูหนูกินของเฮียนี่แหละ แย่งกันไปแย่งกันมา
โอ้นี่คลุกมาน้ำแซ่บมาก
โหน่ากิน
ก่อนขออนุญาตวาง
อันนี้เขาเรียกอะไรหมี่คุก
มีคลุกต้มยำ
โอ้แต่มันจะเลอะเสือเขาน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ เราก็จ่ายตังค์ไปแล้วนี่ ค่าบริการเล็กนิดหน่อยก็ ยาก
อร่อยเปล่า ให้เฮียอธิบาย เต็ม10ให้เท่าไหร่ ผัดหมี่
ดี
หมี่คุก อร่อยขอกินหน่อย นี่อร่อยเลย อย่างนี้คืออร่อยเลยแต่ว่า หนูชอบเส้นอะไรรู้ป่ะ
เส้นไอ้นี่เส้นหมี่วุ้นเส้น
เส้นหมี่
หมี่ขาว
หมี่ขาวอร่อยเฮียว่าอร่อยปะ
ดี
ขอกินนี่ก่อน
ผมไม่กินนี่กินเลยกินเลยแล้วแกะนี่กินเลย
ขอกินก่อนนะ
เอาเลยจ้ะ
ดูจะเผ็ดนะ ไม่เผ็ดเปรี้ยวๆไม่เผ็ดคือ
ก็ดีแล้ว
ก็เผ็ดในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบ
ไม่ได้เวอร์วัง
หนูว่าเขาทำค่อนข้างไม่เผ็ดด้วยซ้ำ นี่ห่อหมกบ้าง อร่อย
เหรอ
เอาเลย
น้องแมวนี่ไม่ไหวเลยน้องแมวนี่จะมาแจมตลอด
หนูมาหนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรลูก
อันนี้มีน้องแมวมาแวะมานะชอบ
ลูกสาวใครอ่ะลูกสาวหรือลูกชาย ว้าย
เอ๊ะ น้องจะเข้าช็อต
หนูว่าเขาทำไม่เผ็ดเลยเฮียอันเนี้ย ยำอ่ะ
น้องจะเข้าช็อต ดีหรือไม่ดี
ดี
ครับ ไปแล้ว
ไปแล้ว
กู๊ดบอย
วันนี้บรรยากาศดีมากอ่ะให้เฮียบอกว่าเป็นยังไงไอ้ยำน่ะ
ดี
ไม่เผ็ดเลยนะ
ไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยดี
หรอ
เพราะว่าไม่อยากกินเผ็ดมาก
เขาทำเปรี้ยวอ่ะแต่มันไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่แต่ ต้องกินกับนี้
ไม่เธอว่าเผ็ดปะหนูว่าไม่
ไม่มันเป็นพริกเผาเธอ
แต่ห่อหมกอ่ะโคตรอร่อยเลย
หรอ
นี่ยังไม่ทันจะใส่น้ำปลาเลยนะ
นี่
สุดยอดแซ่บ โอเค
เด็ด
A few moments later.
โอเค อะไรอ่ะนั่นน่ะ
เหมือนความลับ ทางราชการ
ไหนดูหน่อย เฮียไปเอาขนมมานะคะอีกรอบหนึ่งให้มินนั่งเฝ้าที่ไว้
ความลับ
อุ้ย ทาร์ตไข่เหรอ ใช่ปะ
30 บาท
สองชิ้นเหรอ ไม่ถูกจังอะ
ถูก
ไม่ถูกจัง
อันนี้เท่าไหร่วะ50 บาท
หมดนี่เหรอ หมดนี่50 บาททาร์ตไข่ตั้งกี่อัน กินเลย
หน่อยแล้วกัน
ทำไมทำหน้างั้นนะแปลว่าไม่อร่อย
จืด
จืด แบบคนเพียบๆเยอะมาก ตึ้งดึง แมวกลัวแล้ว
เก็บเสื่อเรียบร้อยจ้ะมีแมวมีแมวมีหมา หมาแมวเพียบ
ไปดูอะไรเหีย
ดูเสื้อผ้าไงจ๊ะ
ใช่ ขอดูเสื้อผ้าหน่อยนะจ๊ะ เยอะไหม
ดูนกเต็ม อนุสาวรีย์เลย
โอ้
ตัวจริง
หนักไหมเฮียให้หนูช่วยถือเลยไหม
ไม่มีอะไรจ้ะเก็บใส่กระเป๋าหมดแล้ว พี่ครับ ซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อเสื้อผ้าไงจ๊ะ
แนวไหนจ๊ะ
เสื้อ
เสื้อนี่ไงเก๋ๆอันนี้มันเด็กไปมันไม่ค่อยน่ารัก เด็กไปหน่อย
เด็กยังไงอะ
เดี๋ยว
ได้เสื้อยืด
น่ารักกว่าแต่อย่างเงี้ยน่ารักอันเนี้ยข้างหน้าอย่างเงี้ยน่ารัก เนี้ยเก๋ เนี่ย ตลกดี
เอาดิเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาลูกแมวเนี่ย
แมวนี่เลยเออแมวนี่ก็น่ารักนะ
เออ เออ
มีปลาโลมาด้วยนะ
เอาแมว
ตัวละกี่บาทถามเขาก่อน
เออพี่คะลดให้หน่อยได้ไหมคะ ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
180ค่ะลูก
ได้180
แล้วแต่เลยจ้ะ
ถ้าสองตัวได้350ค่ะ
เอาตัวเดียว เอาตัวนี้ค่ะพี่
แต่กระเป๋าเยอะไปปะวะ ตอนแรกดูน่ารักแต่ตอนนี้ดูไม่น่ารัก
เออ
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเธอ ใช่ป่ะ
ป้า
อย่างนี้ก็น่ารักนะ
มองแล้วดูน่ารักดิ
ไม่ใช่ไม่ค่อยบู้
ไม่ใช่ ลาบูบูเต็มเลย
คนรักบู้
ไม่
แต่อย่างนี้ก็น่ารักนะ
คิดว่าเก่งเนี่ยน่ารักอะ
น่ารักน่ารัก
แบบเนี้ย
น่ารักอยู่
หรือสีดำหรือสีขาวๆดี
น่ารักน่ารัก เออ มันก็น่ารักดี ดูดีดูดี
วะ
มีหูหูเงี้ยน่ารัก
เออเอามาเลยนั่นอะ
นี่เหรอ
เออ
ได้
หรืออย่างงี้ดี
ก็เท่คนละแบบนะแต่ฉันว่านี้มันดูมะกว่า
เอานี่แหละ น่าจะประมาณ500ป่ะ
ไม่
390
390
ลดให้ได้ไหมคะพี่
ได้
ได้370กางเกง370เสื้อ180
500กว่าบาท600ขึ้นมา
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนอิ่มมากที่ปวดท้องเพราะว่าอิ่มแล้วมันจุกแล้วทีนี้ อะไรวะเขาเรียกอะไรนะเฮีย หนูกิน cider เยอะพวกแบบมี cider อะกรด
กดไหลย้อน
มันเป็นเหมือนกรดไหลย้อนพอกินข้าวไปเยอะมันก็เลยแบบปวดท้องแบบปวดท้องกระเพาะโรคกระเพาะ โอเคไปละ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับมินกับเฮียด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย